กลับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนอ่ะก็มาถึง อี พี ที่สองนะครับ ต่อจาก มาครบล่างเนาะ อี พี แรกผมลง มาครบล่าง นะก็ รอบที่แล้ว ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สอง นะ ทีนี้ก็มาหา สูตรเด่นนะครับเด่น สามตัวมาตัวล่างนะครับผมเนาะจะได้อะไร รอบที่แล้วนะครับก็คือสิบหกกยนะครับ ได้สอง สาม สี่ อ่าออกไปที่เลขสามนะครับสาม เจ็ด เข้าหลักสิบเนาะก็ไปชนกับ ใช้ไปชนกับสูตร มาครบล่างรอบที่แล้วชนที่สามกับสี่ นะเพราะว่าเออ ชนมาครบล่างอันนี้อันอันเก่าเนาะอันนี้อันเก่า อ่ะมันจะมีใบหนึ่งไม่แน่ใจ มีใบหนึ่งที่ชนสาม สี่เพราะรอบที่แล้วสองไม่มีในมาครบล่างเนาะก็ เน้นสาม สี่มาที่สาม เจ็ดทีนี้รอบนี้จะชนตัวไหน มาดูสูตรนี้กันนะครับสำหรับมาครบล่าง สามตัว มาตัว อ่ะมาดูการคำนวณกันเลยนะครับ การคำนวณนี่ง่ายเลย ใช้ สิบหน่วย สามตัวหมุนครั้งที่สองนะครับสิบหน่วยบวกกัน ศูนย์บวกสี่ นะครับ ก็จะได้ไปที่ ตัวนี้ครับตัวแรกก็คือ สี่ ตัวถัดมา ห้า หกนะครับสี่ ห้า หกรอบนี้นะครับก็คือเด่นล่าง นะเด่นล่างนี่ถ้าใคร มีตัวเลือกในใจนี่ถ้าได้สูตรนี้มานี่ก็เลือกง่ายเลยนะ จับลอตเตอรี่ได้นะครับเพราะฉะนั้นรอบนี้เด่นล่างก็จะมีอันนี้ยังไม่ปักหลักนะครับวางไว้ให้ก่อนก็คือ ตัวแรกนะครับเลขสี่ เลขห้า เลขหก อีกผมจะต้องทำสูตรดับล่างมาประกบดีไหมเนี่ย นะรอบที่แล้ว <laughs> รอบที่แล้วหลายสำนักให้ดับสามดับไม่อยู่เดี๋ยวผมต้องทำเองแล้วนะครับ สำหรับสูตรที่ผมมองแล้วว่าน่าจะเดินดีล่างนะเพราะสูตรบนผมจะใช้แค่ตัวเดียวก็เดินดีมานะหลาย นานๆทีจะหลุดนะเป็นสิบยี่สิบงวดอะไรอย่างเงี้ยสูตรดับล่างไอ้สูตรนั้นอ่ะซึ่งมันดับตัวเดียวแล้วมันดับยาวด้วยมันไม่ค่อยหลุดนะ สำหรับสูตรดับล่างของผมอ่ะคือไม่ใช่ว่ามาสิบงวดแล้วหลุดอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่มันมันเดินยาวอ่ะยาวมากอ่ะ เออยาวแล้วมัน ถึงจะหลุดอ่ะสักงวดหนึ่งอ่ะนะสูตรดับตัวเดียว ส่วนสูตรอื่นผมลองทำดูแล้วมันดับไม่ดับไม่ดีดับไม่สนิทเท่าไหร่ นะครับสำหรับสิบหน่วยบนนะ อ่ะแล้วตอนนี้ผมมีดับสิบหน่วยบนมา มาเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็คือกำลังมองดูอยู่นะครับว่าเขาเดินดีไหมนะ อ่ะทีนี้เด่นล่างมาดูล่างกันก่อน เด่นล่างรอบนี้สี่ ห้า หกนะครับ เวลาจับลอตเตอรี่ก็ต้องมีสี่มีห้ามีหกอ่า มาเทียบกันเลยนะ มาครบล่าง ลงไปเรียบร้อยนี่ อันนี้คือสูตรมาครบล่างนะครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สอง แต่สี่ตัวก็คือผมจะเน้นห้า หก เจ็ด แปดต้องมีติดอยู่แล้วเก้ากับสองเป็นตัวที่มาประกอบอีกทีหนึ่งให้มันครบให้มันเติมเต็มนะครับสำหรับสองตัวล่างนะห้า หก เจ็ด แปดคือตัวยืนอ่ะมาเทียบกันเลย รอบนี้สวยมาก <laughs> เหมือนรอบที่แล้วเลยก็คือชนที่ ตำแหน่งนี้เหมือนกัน รอบที่แล้วเด่น รอบที่แล้วนะมันเด่นที่สอง สาม สี่แล้วมันชนที่สาม สี่เอารอบนี้มาครบล่างผมห้า หก เจ็ด แปด เก้า สอง เออผมจะเลื่อนขึ้นข้างบน เพื่อจะดูเปรียบเทียบกันนะครับ อ่าเด่นล่างสามตัวนะครับมาตัวรอบนี้ ได้สี่ ห้า หกเนี่ยชนชนตำแหน่งเดิมอีกแล้วนะครับมีชนสองตัว ก็คือ สี่ ห้า หกเพราะฉะนั้นรอบนี้ ให้เน้นไปที่ ห้ากับหกนะครับสำหรับ ชุดสองตัวล่างนะ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีห้ากับหกผมเน้นให้เลย ห้ากับหกรอบนี้เพราะมันไปชนกับไอ้ มันไม่ชนฝั่งที่มาเติมเต็มด้วยมันชนในตัวเด่นผม เพราะฉะนั้นเด่นห้ากับหกเน้น ไม่ห้าก็หกนี่แหละเหมือนรอบที่แล้วก็คือสาม สี่เลขสวยด้วยนะสาม สี่แล้วเพิ่มแต้มเป็นห้า หกเนี่ยมีสิทธิ์มาได้นะสำหรับล่างอ่ะ เออ รอบที่แล้วสาม สี่ไม่มีไม่น่าจะเป็นสี่แล้วสี่ผมคิดว่าน่าจะไม่ติดอยู่ในนี้แล้วเพราะฉะนั้น สองตัวล่างก็คือมองไปที่ห้ากับหก นะเน้นห้า หก สองตัวนี้ชน เน้นสองตัวนะครับ ขีดเส้นใต้ให้หน่อยว่าเน้นตัวนี้ เน้นห้ากับหกนะครับ ว่าชนกันสองตัวแล้ว นี่ อ่ะรอบนี้ผมให้เน้น เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ หก เอ็กซ์ เจ็ด เอ็กซ์ แปด เน้นนะครับตรงนี้ นี่ รอบนี้นะครับ เน้นสองตัวนี้ ก็รอดูนะครับว่า จะได้ตัวไหนนะครับ เน้นห้าหก นะได้ห้าหกขึ้นมาแล้ว จับคู่ชุดเลย จับคู่ชุด สองตัวล่างนะครับ จะได้กี่ชุด เหมือนรอบที่แล้วมันชนสองตัวนะ ชุดสองตัวล่างรอบนี้นะครับ กาหมด หนึ่งตุลาคม หกเจ็ดนะครับ เอาไปที่ตัวนี้ครับ <coughs> ถ้าห้าหกเด่น ก็จะมี เมื่อก่อนสี่ตัวเนี้ย รอบก่อนๆนะ มันจะเดินมาหน่วยแต่ล่าสุดมันมาที่หลักสิบไม่แน่ไม่แน่ใจว่ามันจะกลับมาที่หน่วยเหมือนเดิมหรือไปที่สิบเหมือนเดิม เออผมจะจับเป็น เอาฝั่งห้ากับหกไว้เน้นหน่วยไว้เหมือนเดิมก่อนนะ เออเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงว่าจะมาสิบหน่วยหรือเปล่าหรือยังไง อ่ะผมเอาจับหกห้าก่อนตัวแรกนะครับ หกห้าตัวนี้ อืม ในอีก เจ็ดห้า อ่ะ <coughs> แปดห้า นะครับ มีไหม เก้าห้าเองเนาะ เก้าห้า สองห้า ห้าจับครบหมดแล้วนะ ทีนี้หก ก็จะมี ห้าหกหกห้าตัวเดียวกัน เจ็ดหก แปดหก เก้าหก สองหก เก้าชุดนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าล่างรอบนี้ก็จะได้เก้าชุดก็คือหกห้าห้าหก อ่า เจ็ดห้าห้าเจ็ด แปดห้าห้าแปด เก้าห้าห้าเก้าสองห้าห้าสอง แล้วก็เป็น เจ็ดหก อันนี้ไม่นับ เบิ้ลนะครับถ้าเบิ้ลก็คือห้าห้าหกหก ถ้าเบิ้ลคือห้าห้าหกหกเท่านั้น เจ็ดหก แปดหก เก้าหก แล้วก็สองหก ใครชอบตัวไหน ตอนนี้มีแค่นี้นะครับสองตัวล่างหนึ่งตุลาคม หกเจ็ดก็คือเก้าชุดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับล่างสรุปออกมาได้เก้าชุด นะครับจากชุดเด่น นะ โอเคสำหรับ สองตัวล่างนะครับรอลุ้นกันว่าจะเน้นตัวไหนเราเปรียบเทียบอีกทีหนึ่ง <laughs> เหมือนรอบที่แล้วผมเอาลาวพัฒนามา มาวิเคราะห์แล้วก็เน้นให้นะครับก็ไปเน้นที่ หกสาม หกสี่ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ สี่ชุดนะก็เข้าที่ชุดสามเจ็ด เจ็ดสามนะรอบนี้ไม่แน่นะครับอาจจะมีลาวพัฒนาส่งมาแบบนี้ให้อีกก็จะไปเน้นตัวนั้นเป็นพิเศษแต่ตอนนี้ถ้าใครชอบก่อนก็ลองจัด ก่อนได้นะครับแต่ผมมีอีกสูตรหนึ่งมาเปรียบเทียบว่า ควรจะเน้นอะไรเป็นพิเศษที่สุด จะมาหรือเปล่าเราดูไอ้สูตรนั้นที่มันชนกับไอ้ตัวนี้แล้วมันจะตัดได้เหลือน้อยลงนะรอดูรอดู นะตอนนี้ผมก็วางนี้ไปก่อนยังไม่เน้นนะครับเก้าชุดไปก่อนนะครับ ชอบชุดไหนลองจับล็อตดูก่อนได้นะครับสำหรับ สองตัวล่างนะครับรอบนี้ โชคดีกันทุกคนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสำหรับสมาชิกใครที่ สนใจสมัครเป็นสมาชิกเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนจากทางช่องหรือจะได้รับสิทธิพิเศษต่างๆมากมายก็ สมัครได้นะครับที่หน้าโปรไฟล์นะครับผมเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะต้องทำแคมเปญพิเศษสำหรับสมาชิกนะสรุป สองตัวล่าง บน แล้วก็สองตัวบนสามตัวบนให้สมาชิกได้ ได้เห็นก่อนก็ได้นะผมอาจจะทำนะ <laughs> เพื่อเป็นแรงจูงใจให้ให้มาสมัครนะครับผมโชคดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ